กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยมื้อนี้พาไปเพชรบุญเนาะพี่น้องเนาะ บุญก็ไปไกลอยู่ได้มื้อนี้นี่ห่างจากบ้านประมาณหกสิบโลหรือเจ็ดสิบโลเลยครับนัดกะว่าสิไปหลวงพ่อรวยเนาะ เพราะว่า เขาว่ามีนี่มีการตักบาตรดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะก็เดินทางกันไปเลยนี่มาฮอดวิหารใหม่เดี๋ยวนัดรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับภาพเมื่อกี้เนาะนี่ก็มาถึงวัดถึงว่าก็สิเดินเข้าไปในพิธีเลยนะครับเนาะมานำกันหลายคนอยู่ยางนำกันทั้งลูกทั้งหลานมาเอาบุญนำกันโตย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 กันอยู่นะครับเนาะ ก็เตรียมดอกไม้ มาถึงเบิดหกสิบสองชุดเนาะเพราะว่าพระเพิ่นมีหกสิบสองหรือหกสิบเอ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละครับเนาะเตรียมมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานผู้ลงอื่นก็น่าจะเป็นทำบุญข้าวเปลือกทำบุญอีหยังต่างๆตาม ธูปเทียนหรืออีหยังต่างๆครับแต่ว่าเขาว่า วัดนี้เพิ่นเอิ้นว่าดอกพรรษาพะนะนี่ก็เลยได้อิ่มบุญกันทั่วหน้าครับพี่น้องเนาะพระกันย่างเรียงแถวออกจากโบสถ์แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมวงกลมก็เข้าโบสถ์เนาะครับเนาะอ่ะสรุปมื้อนี้อิ่มบุญกันทั่วหน้าได้บุญกันทั่วหน้า ทุกคนสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะเป็นปลื้มเต็มที่เอามาฝากพี่ฝากน้องกันครับกับบรรยากาศ ตักบาตรดอกไม้ วัดหลวงพ่อรวยครับผมสวัสดีครับ